สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญร3หลังหลวงพ่อขาว วัดเทพธิดาราม ปี 2513 ปลุกเสกโดย หลวงพ่อแดงแห่งวัดเขาบันไดอิฐ จังหวัดเพชรบุรี เหรียญจะเป็นรูปหลวงพ่อขาวนะครับ นั่งเต็มองค์ เขียนว่าวัดเทพธิดาราม พ.ศ. 2513 หลวงพ่อขาว อีกด้านหนึ่ง จะเป็นรัชกาลที่3หรือสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ร.3 บางท่านเรียกเหรียญนี้ว่า เหรียญเจ้าสัวเนื่อง เนื่องจากรัชกาลที่3ท่านพระปรีชาสามารถ เรื่องการค้าขาย จนใครๆขนานนามพระองค์ว่าเจ้าสัว เหรียญนี้ปลุกเสกโดยหลวงพ่อแดง แห่งวัดเขาบันไดอิฐ สุดยอดเกจิอาจารย์สมัยนั้น หลวงพ่อขาว หรือพระพุทธเทวิราช วัดเทพธิดาราม กรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่3ทรงโปรดเกล้าให้สร้างวัดเทพธิดารามขึ้น เมื่อพ.ศ. 2379 จนสร้างเสร็จ พ.ศ. 2382 คำว่าวัดเทพธิดา หมายถึง กรมหมื่นอัปสรสุดาเทพ หรือสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้าวิลาส พระราชธิดาองค์ใหญ่ของรัชกาลที่3ซึ่งมีพระสิริโฉมงดงามมาก ทรงได้รับใช้เป็นที่โปรดปรานอย่างยิ่งของพระบิดา จึงบริจาคทุนทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อร่วมในการก่อสร้างวัดเทพธิดารามด้วย พระอารามมีสิ่งก่อสร้างประดับด้วยลวดลายสวยงาม เช่นเครื่องกระเบื้องเคลือบ ตุ๊กตาจีน เนื่องจากการค้าสมัยนั้น ระหว่างไทยกับจีน โดยในวัดจะแบ่งเป็นเขตพุทธาวาสและสังฆาวาส หันหน้าออกสู่คลองถนนมหาชัย และเขตสังฆาวาสจะอยู่ด้านหลังวัดด้านตะวันตก หลวงพ่อขาว ประดิษฐาน ณ อุโบสถวัดเทพธิดาราม ไม่ปรากฏประวัติการสร้างหรือที่มา ปรากฏประวัติเพียงว่า หลวงพ่อขาวองค์นี้ สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่3 ทรงมีพระราชศรัทธาเลื่อมใส ในพระบวรพุทธศาสนาอย่างยิ่ง ทรงบูรณะพระอาราม โปรดให้กรมหมื่น พระองค์เจ้าชายลดาวัลย์ ต้นราชกูล สกุลราชดาวัลย์ อันประสูติแต่เจ้าจอมมารดา เอมน้อย เป็นแม่กองสร้างวัดขึ้น เฉลิมพระเกียรติพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าหญิง วิลาสกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพ พระราชธิดาองค์ใหญ่ ถือเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่อง ปางห้ามสมุทร ประดับขัตติยภูษิตาภรณ์ หรือเรียกกันว่า พระทอง ดุจเดียวกันกับพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และพุทธเลิศหล้านภาลัย ในอุโบสถวัดพระแก้ว เบื้องบนพระทองสององค์ กลางกั้นสุวรรณฉัตร ชั้นสอง ดั้ง สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นของเดิมทั้งสิ้น วันนี้ก็พามาชม เหรียญหลวงพ่อขาว วัดเทพธิดาราม กรุงเทพมหานคร เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ